หมอปลายทำนายดวงใบเตยสุธีวันยังตกแนะรับงานได้แต่ไม่ควรพูดเยอะ ต้องบอกเลยว่าจากกรณีที่นักร้องสาวใบเตยอาสยามหรือใบเตยสุธีวันซึ่งเป็นจำเลยที่สามในคดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ ที ดี ได้รับการประกันตัวหลังลุกชันวิทย์น้องชายและนายอมรกุศลทนายความยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดห้าล้านบาทขอปล่อยตัวชั่วคราวเมื่อวันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีการติดกำไล อี เอ็ม ห้ามเดินทางออกนอกประเทศและมารายงานตัวตามที่ศาลนัดล่าสุดหมอปลายได้ออกมาดูดวงนักร้องลูกทุ่งสุดแซ่บใบเตยสุธีวันหลังได้รับการประกันตัวชั่วคราวในคดีของ ฟอเร็กซ์ ที ดี โดยมีเงื่อนไขต้องสวมกำไล อี เอ็ม และห้ามออกนอกประเทศและต้องมารายงานตัวทุกสามสิบวันโดยได้ดูดวงไว้ว่าใบเตยยังคงมีเคราะห์อยู่ถ้าอยากกลับมาดังจะต้องรอไปก่อนตอนนี้ควรอยู่เงียบๆหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ตัวเองและเจ้ากรรมนายเวรหากรับงานในวงการบันเทิงก็เน้นไปที่งานไม่ควรออกสัมภาษณ์และอีกเรื่องที่ต้องระวังควรระวังบุคคลใกล้ตัวจะมาหาผลประโยชน์หมอปลายทำนายใบเตยยังดวงตก